หอยสดๆนะคะ ทุเรียนจ้า ครั้งที่สามในรอบปีนะคะ ร้อนแค่ไหนก็ต้องจัดนะคะเพื่อนๆจ๋า แพ็คนี้ราคาอยู่ที่หก ห้าเก้าค่ะ วันนี้แม่เนมียำหอยแครงยั่วๆจ้า นะคะยำหอยแครงใส่ข้าวโพดนะคะ วันนี้แม่เนไม่มีผักนะคะ วันนี้แม่เนมจะมียำอย่างเดียวค่ะเพื่อนๆจ๋า กินผักหลายบ่ไหวเด้อค่ะ พักสักวันหนึ่งนะคะ มีแต่ผักผักสู้มือจ้าวันนี้แม่เนมก็เลยจะกินแค่ยำนะคะยำจานนี้ให้หมดนะคะเพื่อนๆจ๋ายำหอยแครงตัวใหญ่ๆจ้า หอยแครงยั่วๆจ้า นี่นะคะ หอยแครงตัวใหญ่ๆนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับแม่เนมคนเดิมนะคะ เพิ่มเติมก็หน้าสดนะคะ วันนี้จะมาดึกนิดนึงนะคะเพื่อนๆจ๋า เพราะว่า เพิ่งช่างแอร์เพิ่งล้างแอร์เสร็จแล้วก็ไปนะคะ แม่เนมก็เลยไม่ได้ทำคลิปนะคะ วันนี้แม่เนมจะมาแบบไม่มีผักนะคะเพื่อนจ๋ายำหอยนะคะยำหอยแครงนะคะ รสชาติสุดยอดมากนะคะ ก็วันนี้นะคะแม่เนมก็จะมีแต่ยำหอยแครงนะคะเพื่อนจ๋า นี่ หอยแครงนะคะ จะมาดูดหอยแครงจ้ะมาจ้ะเพื่อนๆจ๋า วันนี้แม่เนมก็จะไม่จัดผักนะคะ วันนี้ล้างแอร์ค่ะเพื่อนๆร้อนมากร้อนมากค่ะ เพราะว่า โอ้แดดกรุงเทพนะคะ เราจะร้อนอะไรจะร้อนปลาล่ำปลาเหลืออะไรขนาดนี้นะคะ มาค่ะเพื่อนๆจ๋าใช้มือนะคะอุ้ย อุปปะละ แซ่บค่ะเพื่อนจ๋า ร้านเดิมกับที่แม่เนมกิน ปูม้าดองค่ะ ยำร้านเขาเนี่ยรสชาติจัดจ้านมากนะคะ หอย หอยหวานมากนะคะ วันนี้ไม่มีผักจริงอะไรจริงนะคะ หอยหวานมากค่ะเพื่อนจ๋า อืม อ่ะ มาจ้ะ เปลี่ยนมุมแซ่บนะคะ อืม เปลี่ยนมุม เปลี่ยนมุม ไม่มีอะไรอำนวยไปซักทุกอย่างนะคะ อยากกลับบ้านมากเพื่อนๆจ๋า
โอเค
แม่เนมอยากกลับบ้านแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าทำอะไรก็ไม่ได้ทำนะคะ อยู่แบบ เหมือนรออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ แต่ละวันแต่ละวันกว่าจะผ่านไปได้
กินหอยใช่ อร่อยมากเลย
มากินหอยจ้ะ แทะหอยค่ะ
อืม เอาผิดไม่เอาไปก็ได้
อืม ดูดนิ้ว
โดนนิ้วตัวเองใช่ไหม
อ่ะเดี๋ยวค่ะ เยอะมาก เจสซี่ชอบกินหอยนะคะ
อืม อืมอร่อย ขอกินข้าวโพด หนูปูตรงตรงนี้ลึกมาก โอ้ ใหญ่มากแม่
อะไรใหญ่ปะอืมหอยใหญ่มาก
นี่ ใช่ อุ้ย ดู
นะคะเพื่อนๆจ๋าก็จะพากินนะคะพากินยำหอยแล้วก็ทุเรียนนะคะวันนี้แม่เนมก็ ไปตลาดมานะคะแม่เนมก็มีทุเรียนมา นี่ ทุเรียนค่ะ ของโปรดแม่เนมนะคะวันไหนที่กินไม่ได้กินนะคะ กินไม่ได้นอนไม่หลับค่ะ <laughs> ในช่วงนี้นะคะเพื่อนๆจ๋าในช่วงนี้นะคะเราจะต้องกินนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวแม่เนมจะพากินทุเรียนต่อนะคะเดี๋ยวอันนี้จะให้น้องเจสสิก้ากินต่อนะคะ ก็ยำหอยแครงนะคะถือว่าอร่อยนะคะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวแม่เนมจะ
กระดาษ
ของหนูละลูก เดี๋ยวแม่เนมจะกินทุเรียนต่อนะคะเพื่อนๆจ๋าก็มาดูกันนะคะว่าแม่เนมจะ กินเยอะขนาดไหนนะคะ
หนูกินเยอะมาก
รอบนี้เป็นรอบที่สามนะคะของปีนะคะ ปีนี้กินคุ้มมากนะคะเพื่อนๆจ๋าไปเจสซี่ค่ะเจสซี่ขยับไปทางโน้นค่ะโอเคแม่จะให้จัดการค่ะ
จัดการหน่อยแม่
อืมจัดการหอยเลยค่ะ โอเคค่ะ ทุเรียนจ้า ทุเรียนในรอบสามไอในรอบสามในสามครั้งนะคะสามครั้งในรอบหนึ่งปีนะคะ นี่เป็นครั้งที่สามแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋า ที่แม่เนมซื้อทุเรียนกินนะคะวันนี้ก็กรอบนอกนุ่มในค่ะ มาจ้ามาจ้า มาค่ะเพื่อนๆจ๋ากินหอยเสร็จแล้วเราจะต้องมา
อืม
มาค่ะเพื่อนๆค่ะกินหอยเสร็จแล้วนะคะเราก็มาต่อด้วยทุเรียนนะคะคลิปนี้ก็แม่เนมก็จะทำเป็นคลิปสั้นๆไปเลยนะไอ้คลิปต่อเนื่องไปเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าเพราะว่ายำหอยเราก็กินแบบพอเป็นพิธีเนาะเพราะว่าแม่เนมไม่อยากข้าวนะคะก็กินยำหอยเสร็จมากินทุเรียนต่อนะคะมาจ้ะ นี่นะคะ ทุเรียนนะคะโอเคนะคะ
อืมเข้ามานะ
มาจัดจ้ะเพื่อนๆจ๋า
นี่สวยอ่ะ อยากเอาไปอยากเอาน้ำจิ้มไว้
เดี๋ยวเจสซี่จะกินด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวแม่จะให้น้องก่อนนะคะ
หมดกินได้อยู่ไม่เผ็ด
อืม ก็แบ่งให้เด็กๆก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยแม่จัดการนะคะ
อ่ะ ค่ะ
มาค่ะเพื่อนๆต่อไปก็จะเป็นของแม่เนมนะคะ ฟินกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าโอ้โหกินคุ้มมากรอบนี้กลับมานะคะ ชะนีนะคะชะนีไม่ใช่หมอนแม่เนมไม่ชอบกินหมอนอ่ะ อืม เอาไป
หาไม่หาที่ไหน อะไรอ่ะ
ละมุนเข้าไปใน เขาเรียกว่าไง ลงคอไปเลยนะคะ
น่ารักอ่ะพี่
อร่อย
อืม อืม
เราจะลองทูใหญ่ดูนะคะกรอบนอกนุ่มในนะคะ เนมชอบ
อร่อยมากเลยแม่
โอเคค่ะกรอบนอกนุ่มในเนี่ยมันเม็ดเล็กมากนะคะเพื่อนจะดู เม็ดแบนมากนะคะ
อืม
อืม อร่อยจริง ถ้ารอบนี้แม่เนมไม่อ้วนก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะคะ กินจริงอะไรจริงนะคะ อืม ไปยืนซื้อทุเรียนนะคะแล้วแม่เนมก็ แบบยืมเน็ตเหน็บกระเป๋าสตางค์เนาะอยู่ตรงนี้กับโทรศัพท์แล้วแม่เนมก็กำลังยืนยืนเลือกนะคะแล้วมีผู้ชายคนหนึ่งเดินมา
อืมพี่จะเล่นกับวันไหน ฮะ
ดูแท็กทูแม่เนมนะคะ
พี่จะเล่นกับวันไหน
แต่ว่าเขาไม่ได้โดนตัวเราเนาะเขาก็บอกว่าพี่ครับพี่ครับอยู่เฉยๆแป๊บหนึ่งนะครับขอผมดูหน่อยนะครับเขาก็ว่าเขาก็มารยาทดีนะแต่แม่เนมก็ไม่ได้ขยับนะคะเขาก็ไม่ได้โดนตัวแม่เนมนะแต่เขาก็บอกว่าโหพี่สุดยอดมากเลยเขาว่า
เล่นอะไร อืม
พี่
อ่าใช่ค่ะ
อันนี้คือแบบพี่จัดแต่งเองใช่ไหมว่าให้ลงตรงไหนบอกว่าใช่ค่ะบอกว่า คือทุกตัวเนี่ยแม่เนมให้เอาให้ลง
เอาตาแดงใช่ไหม
เอาแบบว่า ตำแหน่งไหนอะไรอย่างงี้นะคะพวกดนตรีพวกซองอะไรต่างๆนะคะพวกมือพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่เนมก็จัดแต่งว่าจะต้องลงตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยเนาะน้องเขาบอกอุ้ยทำไมทำไมแบบ คลาสสิกอะไรประมาณเนี้ยเนาะ นี่แหละชมรอยสักแม่เนม ยากุซ่านะคะ ถ้าใครรู้จักแม่เนมแม่เนมก็จะเป็นยากุซ่านะคะ นางฟ้ายากุซ่ารู้จักไหม
เฮ้ยอะไรอ่ะ
มาจากกินต่อเข้าเรื่อง ว่าวไปว่าวมานะคะลูกชายคนขายทุเรียนก็รอรอ แอบมองลูกชายเขา
เฮ้ย
มาอุดหนุนบ่อยๆนะครับวสันโอ้พี่ครั้งที่สามแล้วน้องเอ้ยว่ะ อืมพี่น้องขา พี่น้องขาพี่น้องขาพี่น้องขา เนื้อหนามาก และเม็ด คือ นี่ เม็ดติดกับไอ้นี่แล้วน่ะเขาเรียกว่าเปลือกแล้วอ่ะ อือหือ
หมดแล้วแม่
อือหือเอาอีกไหมคะ
เอาอีกค่ะเอาละโอ้
อืม อร่อยที่สุด
เอาแม่
หนูเอาสิคะ เจสสิก้าบอกจะเอาอีกนะคะ เจสสิก้าบอกจะเอาอีกนะแม่ เจสสิก้าชอบกินนะทุเรียน เป็นอะไรที่ชอบมาก
เอามา
แต่อีกคนหนึ่งอ่ะไม่กล้าให้กินเยอะค่ะ กลัวร้อนในค่ะ ล่าสุดป่วยค่ะ เขาบอกงี้ ครั้งล่าสุดเขาก็กินนิดเดียว แต่จะกินเยอะๆก็ได้นะไม่ว่านะคะ
กินหนูกินได้สองชิ้นพอค่ะ
อืม
หวานมาก พี่น้องเข้าใจแบบ feel ที่ปอกเสร็จแล้วก็แพ็คใส่กล่องเลยไหม แบบไม่ต้องฟิตอะ feel แบบนั้นนะคะ นี่คือเปลือกนะคะ คือเม็ดบางมาก ถ้าหั่นเยอะกว่านี้คือน่าจะติดเนื้อไปนะ เขาก็เลยหั่นติดเม็ดไว้ไงคะ
ใครอ่ะ อุ้ย มอไซค์ มอไซค์อะไรอ่ะเล็กอะไร
เนื้อ
อืมอืม
ฟินเวอร์ ฟินอะไรขนาดนี้นะคะ หวาน
อืม หวานมากเลย อืม
อยากให้ได้ยินเสียงตอนเคี้ยวนะคะ เคี้ยวแบบ ละมุนมาก
อืมอะไรอ่ะ แบบทุเรียน
คุณเพื่อนคิดว่า เนมจะกินทุเรียนอีกไหม ในรอบปีนี้
แม่หาเรากินข้าวยาอีกไหม อืม เออ
เจสซี่บอกจะกินอีก จะกินอีกนะเพื่อนๆ
มีเยอะมากเลย
หวานมาก
อืม
อืม
อร่อยจริง อร่อยจริง
อืมอะไรอ่ะ
นี่คือเขาหั่นแบบ อะไรนะเพื่อนๆจ๋า เขาหั่นจะติดเนี่ย ติดเนื้ออยู่แล้วนะคะ ถ้าเรา
เฮ้ย
ถ้าเขาหั่นมากกว่านี้ เม็ดทะลุเม็ดเข้าไปก็คือเนื้อเลยอ่ะเนี่ย
ฮะ
เขาไม่ได้แกะเปลือก
เห็นไหมคะ นี่เนื้อบางมาก
เขาไม่ได้แกะ
ไอ้เม็ด เม็ดบางมาก เนื้อหนามากนะคะ นี่คือเนื้อหนา ดูเม็ด กินให้คุ้มค่ะ กินให้คุ้มกับการกลับมาในช่วงทุเรียนนะคะ ร้อนในก็ยอมนะคะเพื่อนจ๋า กินอวดกินอ้างจ้ะ <laughs> กินอ่างมูจ้ะ อืม
อืม อร่อยมากเลย
เดี๋ยวเอาไว้ให้เด็กๆกินนะคะเพื่อนๆจ๋า ก็ มันหวานมันหวานแล้วมันนุ่มอ่ะเพื่อนๆแบบ พูดไม่ถูกไหมสรรพคุณนะคะ ถ้ามีอะไรนะแบรนด์ก็คงได้ที่หนึ่งแล้วนะคะในการโปรโมทนะคะโอเคนะคะคลิปนี้นะคะแม่เนมก็ พากิน สองอย่างนะคะก็คือยำหอยแครงกับน้องเจสสิก้าแล้วก็ ทุเรียนเองค่ะคลิปนี้นะคะแม่เนมก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับที่เหลือแม่เนมก็เอาไว้ให้เด็กๆนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะคลิปนี้แม่เนมก็พากินหอยนะคะในวันเดียวกันเราก็เลยไม่อยากจะ แบบมีคลิปเยอะนะคะเอาแค่รวมกันเลยนะคะสองคลิปก็คือจะมีคลิปกินหอยนะคะเพิ่งได้กินค่ะพอล้างแอร์เพิ่งเสร็จนะคะเพื่อนจ๋าแล้วก็กินทุเรียนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กด subscribe ให้เราสองคนแม่ลูกด้วยนะคะขอบคุณค่ะ thank you
อืม
thank you ค่ะลูก
Thank you ค่ะ
thank you ค่ะทุเรียนไหนไหนกินทุเรียนให้พี่วิดูสิคะ ลองกินลอง ลองนั่งเฉยๆสิอ่ะ อ่ะ
อืม
good
อุ้ยแบบนี้
อ่ะกินอีกที ยั่วๆจ้าก่อน
เออ
<laughs> บายบาย thank you ด้วยลูก
Thank you.
thank you บายบายค่ะ